ครับ อันนี้เรามาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่ง เรื่อง box set เรื่องพลูโต นะครับ เนี่ยให้ดูรายละเอียดพลูโตหลายหลายคนอาจจะยังไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่า เรื่องนี้มันมี box set อยู่ เนาะ ของจริงเนี่ยเรื่องพลูโตเนี่ย เรื่องนี้นี่แปลกประหลาดยังไงกล่องกล่องตัวนี้แต่ก่อนแทบจะแถมเลยนะที่งานหนังสือ นะฮะก็ผมว่ามันก็เยอะนะ เรื่องพลูโตเองเนี่ยก็เนี่ยกี่เล่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเล่มจบนะหลายหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นว่า ในกล่องแปดเล่มจบเนี่ย มันมีกล่องนี้อยู่ นะผมผมเองเนื่องจากว่าผมบ้าเก็บหนังสือการ์ตูนก็ เอามาสะสมมาเนาะเราก็ต้องอยากได้ครบครบชุดเราก็หากล่องสมัยตอนผมหาเนี่ยก็ ก็ไม่ได้หาก็ยังพอหาได้อะ ผมไม่แน่ใจว่าผมเก็บไว้กี่กล่องอะเรื่องนี้แต่ก็ anyway ตอนนี้กลายเป็น ของหายากซะงั้น นะครับ พลูโตก็แต่เป็นของ ที่ที่ เป็นเป็นหนังสือเอาเป็นว่าเป็นหนังสือที่ ดังแล้วก็ดีมากๆอยู่นะครับอุลาของคุณอุราซาวะนาโอกิของนาโอกินี่ ทุกเรื่องเขา ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะถ้าใครเป็นแฟนๆของคุณ คนเขียนคนนี้ นะครับพลูโตนะครับผม